วันนี้นัทจะพาทุกคนไปพระราชวังแวร์ซายพระราชวังที่สวยและใหญ่ที่สุดในโลก ลุกแรงไปเหรอ Because my costume why
I did not know it's like that.
คลิปนี้ต้องจบแล้วนะ
งงมาเลยใส่
แต่งเต็มไปปะ
เต็มนะ
แกว่าคนทั้งแวร์ซายจะมองฉันปะ
ปกตินะ คนในแวร์ซายเขาแต่งตัวกันอย่างนี้แหละ
คนที่แต่งแบบนี้โดนประหารไปหมดแล้วนะ
เดี๋ยวเราก็โดน ไม่ต้องกลัวหรอก กดไว้นะคะ
ไปอีกฝั่ง
nisa กดไว้นะ
เออกดไว้กดไว้แล้วกดไว้แล้ว Bonjour เจอกระเทยไทยเข้าไปฝรั่งเศสงงค่ะ ทาดา วันนี้นะจะพาทุกคนนะคะ มาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอันดับสองของฝรั่งเศสค่ะ อันดับแรกเนี่ย ใครมาฝรั่งเศสก็ต้องไปหอไอเฟล และอันดับสองนั่นก็คือทาดา พระราชวังแวร์ซายนั่นเองค่ะ ระดับสะบัดแปรงมาถึงแวร์ซายทั้งที จะธรรมดาก็ไม่ได้ วันนี้จะจัดเต็มทั้งหน้า ผม ชุด ถ้าชอบความจัดเต็มความปังแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวไปเริ่มแต่งหน้ากันค่ะ หลายๆคนเคยเห็นนะคะ ภาพของสาวฝรั่งเศสสมัยก่อนเนี่ย การแต่งหน้าในยุคแบบมารีอองโตเนตนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หน้าจะขาวมาก แล้วตาต้องเป็นสีฟ้า แก้มชมพูนะคะ แล้วปากบนต้องเล็ก ปากล่างต้องใหญ่ค่ะ เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าความหน้าขาวหน้าผ่องเนี่ยนะคะ ก็คือคนรวยความมีสง่าราศี แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่รู้ ดันเอาประหลอดนะคะ ซึ่งเป็นสารอันตรายต้องห้ามเนี่ย เอามาทาหน้า คนยุโรปสมัยก่อนก็จะอายุสั้นมากๆค่ะ เพราะว่าใช้สารอันตรายต้องห้ามเนี่ยทาเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็หยุดทาไม่ได้ด้วยนะ เพราะหยุดทาปุ๊บหน้ามันก็จะปะทุเป็นหนอง ซึ่งต้องบอกว่าโชคดีมากที่ปัจจุบันนี้นะคะ ผู้หญิงเราหลายๆคนเนี่ยสามารถหน้าขาวใสได้ โดยที่ไม่ต้องทาประหลอดแล้วค่ะทาดา อย่างนัทนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น เมอร์ซี่ วิตซี ค่ะ วิตซีเซรั่มและเซรั่มทาฝ้าค่ะ แค่มีคู่นี้นะคะ ก็ไม่ต้องโดนสารอันตรายต้องห้ามแบบประหลอดเหมือนสาวสมัยก่อนแล้วค่ะ ที่สำคัญนะ เขามีแบบซองที่พกพาง่ายมากๆ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลย แต่จริงๆเขามีแบบไซส์ใหญ่ด้วยนะ เป็นวิตามินซีแบบเข้มข้นมากๆ แต่ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ไม่กัดผิวไม่แสบไม่ลอกแน่นอน เนื้อเซรั่มก็บางเบานะคะ ทาง่ายมากๆ จริงๆ เทรนด์ในการแต่งหน้าเนี่ยแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่ว่าเทรนด์นี้ เทรนด์นี้ไม่ไหวละ หัว
หรือว่าถอดอะไรก่อนเลย
แต่ถ้าใครมีปัญหาฝ้ากระหรือว่าจุดด่างดำจากการกดสิวนะคะ นัทแนะนำตัวนี้เลย สามารถทาตามได้เลยนะคะ กับเซรั่มทาฝ้าของ เมอร์ซี่ เหมือนกัน เซรั่มทาฝ้านี้ก็สามารถทาได้ทั่วหน้าเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องทาเฉพาะจุด ทาได้เลยหลังล้างหน้า เช้าเย็น แค่มีคู่นี้ รับรองว่าหน้าใสเป๊ะ โดยไม่ต้องพึ่งประหลอดหรือสารอันตรายเลยค่ะ ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะว่า จะได้มาแต่งหน้าโดยที่ฉากข้างหลังเป็นพระราชวังแวร์ซายเป็นพระราชวังที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในโลก เดี๋ยวนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันว่าสวยที่สุดในโลกจริงไหมสาวฝรั่งเศสสมัยก่อนนะคะ ต้องตาฟ้า หลายคนจะสงสัยว่าทำไมต้องตาสีฟ้าถึงจะแปลว่าแบบสวยหรือชนชั้นสูง เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะคะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีที่หายากมาก ต้องสกัดจากหินลาพิสลาซูลีนะคะ หรือภาษาไทยก็คือหินไพฑูรย์นั่นเอง ซึ่งเป็นของหายากแล้วก็มีค่ามากๆ การที่จะเอาสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยมาเป็นเมคอัพหรือมาทำบนชุดมาย้อมผ้าเนี่ยจะต้องมีแค่ชนชั้นสูงระดับราชวงศ์เท่านั้นถึงจะใช้ได้ แต่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยตายเร็วเพราะอะไรปะมันสกัดจากหินใช่ปะแล้วมันอนูมันไม่ได้ละเอียดพอเขาก็สูดดมสูดดมทุกวันทั้งเอาประหลอดมาทาหน้าเอาสีจากหินที่สกัดเนี่ยมาโดนหน้าโดนตัวกินเข้าไปอีกอะไรอีกก็เลยทำให้เสียชีวิตเร็วมากคนสมัยก่อนก็เลยจะมีอายุสั้นมากๆนะคะเอาจริงโชคดีแล้วแหละที่เราเกิดในยุคนี้เอางี้นะถ้าไม่ต้องเล่นใหญ่เล่นเวอร์แบบอีระดับสะบัดแปรงเนี่ยอีดอกช่องอื่นเขามาถึงเขาก็เดินเดินพูดพูดไปละอีสะบัดแปรงเนี่ยเหมือนสร้างเรื่องสร้างงานสร้างอาชีพให้ตัวเองเอางี้นะอยากรู้ว่าช่วยเม้นหน่อยว่าทุกวันนี้ดูสะบัดแปรงเพราะว่าแต่งตัวเวอร์หรือแค่แต่งตัวเวอร์ไม่เกี่ยวนะพี่นัทพี่นัทเลิกแต่งตัวเวอร์ได้แล้วเพราะตัดชุดมาก็หลายหมื่น
จบไปแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เอาไปใส่กระเป๋าไปก่อน
ขนมาก็ยาก ทุกคนอย่าตลกนะเพราะว่านัทอะจะแต่งหน้าตาม ref ซึ่งแก้มต้องชมพูแก้มเขาเป็นอย่างนี้จริงไม่ได้พูดเล่นนะดีไม่ดีชมพูกับนัทด้วยอ่ามีคนตาทุกอย่างดีขึ้นไปค่ะไปดูกันว่าพระราชวังแวร์ซายเนี่ยสวยที่สุดในโลกจริงไหมและนัทจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังเคยมีโศกนาฏกรรมการแต่งตัวแบบยุควิกตอเรียนด้วยนะตายทั้งโบสถ์ยุควิกตอเรียนมีแล้วไม่ได้พูดเล่นแล้วผู้หญิงทุกคนยุคนั้นน่ะสุ่มใครยิ่งใหญ่อ่ะยิ่งเลิศ
มึงสะใจเหรอ
ทุกคนก็แข่งกันใหญ่ๆๆแล้วโครงสุ่มสมัยก่อนเขาไม่ได้มีแบบแฟชั่นแบบบ้านเราสมัยนี้ที่มันเป็นโบนอ่อน
อ่า
สมัยก่อนทำมาจากเหล็กทีเนี้ยมันดันเกิดอะไรรู้ปะไฟไหม้
อุ้ยเราวิ่งไม่ทันเหรอ
ไฟไหม้ในนั้นแล้วทีเนี้ยพอคนมันกรูกันหนีออกมาติดสุ่ม
อีดอกเอ้ย
อย่าขำติดสุ่มแล้วก็ตายกันในนั้นหมดเลย
อ๋อบอกว่าหนูอยากขำได้ยังขำ
จริงๆ Thank you อ่ะโอเคคุ้มละคุ้มละที่แต่งตัวมา โห สวยมากเลยอ่ะ
ลุกแรงไปเหรอ
Because my costume? Why?
I did not know it's like that. It's so beautiful. I, I love it.
Yes.
Yeah. So beautiful.
โอ้
ว่าแบบมันเหมือนไปหรอ
โอ้แรงเกิน
มันเหมือนไปหรอ คลิปนี้ต้องจบแล้วนะ
โอ้ไม่แรงเกิน
แล้วกูอุตส่าห์ตัดชุดมา
โอ้
คือตั้งใจตัดชุดมาแต่งตัวมา ก็เปลี่ยนรองเท้าระหว่างรอเคลียร์เจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะ
แต่ฉันเคยเห็นคนแบบแปลงร่างอยู่ข้างในตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ เขาบอกว่าใช่ แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นว่ามีคนมาห้ามนี่เป็นครั้งแรก
เคยมีคนแต่งตัวเวอร์กว่านี้เข้าไปในนั้น
ใช่
แต่ว่าสะบัดแปรงโดนรวบตึงอยู่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะพี่ยามวันเนี้ยบังเอิญ But you like my dress, huh? Thank you. You see, you see, you see นะ
อ่ะส่งเข้าไปเลย สวย
It's okay.
ก็ยังตลกอยู่ดี
Thank you. ก็เป็นกฎของเขานะคะ เคยมีคนแต่งตัวเวอร์กว่านี้มาทำคอนเทนต์กว่านั้นอีก ถือซะว่าก็วันนี้เราเจอเจ้าหน้าที่คนนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ย่อมดีเสมอเนาะ อันนี้ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งเป็นแบบใหม่ๆ ไปดูความสวยงามของแวร์ซายกันดีกว่า
เนี่ยจะทำให้คนมอง ทุกคนจะมองเรานะคะ
อ๋อ
ถ้าหากว่าอยากจะแต่งเรื่องต้องทำเรื่องขอมาล่วงหน้า
นัดว่าคนที่ก่อนหน้านี้ที่เขาได้กันอาจจะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำเรื่องขอกันเข้ามา นี่ก็เป็นความรู้ว่าเผื่อใครจะแบบไปสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอยากแต่งตัวเวอร์ๆเนี่ยแนะนำว่าทำเรื่องส่งไปก่อน
ทำเรื่องขอมาก่อน
ก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆเราก็จะถอดวิกกับชุดออก เพราะเราก็ต้องเคารพกฎของเขา
เขาขอถ่ายรูปเห็นไหม
นักท่องเที่ยวทุกคนรักฉันเห็นไหมโอเค ตัดสินใจแล้วก็คือส่วนที่เวอร์ที่สุดอะไม่ใช่ชุดแต่ว่าเป็นวิกเขาบอกถ้าเอาวิกออกเข้าได้เลย นี่ก็เลยบอกว่ามาฉันถอดออกให้บวชไปเลยให้มันงงกันไปเลย เข้ามาแล้วนะคะ ความพีคก็คือเมคอัพเนี้ยพอไม่มีผมอะตลกมากแต่ก็เข้าใจเจ้าหน้าที่เนาะพี่ยุ้ยเนาะแต่เขาก็ยังใจดีนะ
ใช่ค่ะ
เพราะสุดท้ายเขาก็บอกฝากบอกพี่ยุ้ยว่านาสามารถถอดเสื้อโค้ทถ่ายได้
ใช่ค่ะ เจอมุมสวยแล้วอยากถ่ายก็ถอดออกแล้วก็ถ่ายซะถ่ายแล้วก็เอาเสื้อคลุมกลับเข้าไปใหม่อีกรอบนึงเขาบอกว่าพยายามอย่าเป็นจุดสนใจ
อืม ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคนเข้าชมที่เนี่ยเยอะมาก คนก็จะหยุดชะงัก แล้วก็มันอาจจะทำให้แบบ
การจราจรบล็อก
การจราจรติดขัดเนาะโอเคงั้นเราไปลุยกันค่ะ จะเล่าความลับของพระราชวังแวร์ซายให้ฟังค่ะ ภาพวาดข้างบนนี้นะคะ ต้องบอกถ้าเป็นตามแบบฉบับของอิตาลีเนี่ย เขาจะต้องให้จิตรกรเนี่ยนั่งร้านขึ้นไปแล้วก็วาดกับปูนเปียกสดๆ แต่ในยุคนั้นนะคะ เมื่อประมาณ สามร้อย ปีที่แล้วตอนทำแวร์ซายเนี่ย จิตรกรที่ฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีใครสามารถทำได้ ไม่สามารถขึ้นไปปีนนั่งร้านแล้ววาดแบบที่อิตาลีได้ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร งั้นเราวาดบนผ้าใบ วาดเสร็จแล้วก็ค่อยเอาภาพอะขึ้นไปประกอบต่อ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 กัน เพราะถ้าซูมสังเกตดีๆนะคะ เราจะเห็นรอยต่อของภาพเนี่ยทั้งหมดเลย แต่มองผ่านๆเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นเทคนิคเดียวกับที่อิตาลีที่แบบเขาวาดจากข้างบน อันนี้เป็นความลับนะ ข้างหลังเรานะคะคือสิ่งก่อสร้างชิ้นสุดท้ายในพระราชวังแวร์ซายส์นะคะ ต้องบอกว่าพระราชวังแวร์ซายส์เนี่ยใช้เวลาสร้างทั้งหมด ห้าสิบ ปี ตั้งแต่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะคะ ยังเป็นหนุ่มอยู่เลย แต่กว่าจะเสร็จเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าแก่แล้วอะคือนั่งรถเข็นแล้วอะคือสร้างไปอยู่ไปสร้างไปอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ และเนี่ยคือส่วนสุดท้ายของพระราชวังนี้ หลังจากที่สร้างโบสถ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เหมือนแบบเป็นความรู้สึกแบบเออฉันตายได้แล้วอะเพราะว่าพระราชวังคือเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกสิ่งที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ทิ้งไว้อะคือเป็นเป็นมรดกโลกจริงๆนะคืองดงามมากๆ แต่เบื้องหลังมรดกโลกนี้ก็ทิ้งความโหดร้ายไว้เหมือนกัน เพราะว่าตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีนะคะ คนใช้คนงานมากกว่า ห้าหมื่น คน มามากกว่า ห้าพัน ตัว ทำทั้งหมด เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีการพัก เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ที่เป็นคนสร้างแวร์ซายน์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่อายุยืนที่สุดในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส เพราะว่าแกอยู่ถึง เจ็ดสิบ กว่า คนผมขาวเนี่ยนะคะคือลูกชายคนโตของเขา ซึ่งต้องเป็นรองขึ้นครองราชย์อยู่ถึงอายุ ห้าสิบ ซึ่งถือว่ายืนยาวมากแล้วนะ ลูกชายคนโตก็คือตายผู้ชายผมดำนี้นะคะ
อันนี้คือหลานคนแรกนะครับผมสีดำ
ก็คือเป็นหลานคนโต หลานคนโตเนี่ยคิดว่ายังไงก็ต้องได้ขึ้นครองราชย์เพราะอากงเนี่ยน่าจะต้องใกล้ตายแล้ว ปรากฏอากงก็ไม่ตายสักทีจนหลานนะตาย คนที่ได้ขึ้นครองราชย์จริงๆอ่ะกลายเป็นรุ่นเหลน พระเจ้าหลุยส์ที่สี่คืออายุยืนมากจริง แล้วก็มาต่อคนนี้ก็เลยกลายเป็นพระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้าค่ะ และเขาบอกว่าเป็นกษัตริย์ที่มีโหงวเฮ้งอ่ะดีที่สุดในราชวงศ์ฝรั่งเศส เพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในยุคที่หลุยส์ที่สิบสี่สร้างไว้เสร็จหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่โดนระบบปฏิวัติ เพราะระบบปฏิวัติเนี่ยคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ช่วงชีวิตของเขาก็เลยสบายตลอดชีวิตนั่นเอง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะคะ ถ้าบ้านไหนเนี่ยมีหุ่นรูปปั้นจำลองตัวเองแบบนี้แปลว่าต้องรวยมากๆ เป็นเหมือนกับ prop เป็นเครื่องแสดงฐานะ ยุคนี้อาจจะใส่แบบโรเล็กปาเต๊ะ แต่ยุคนู้นเนี่ยค่ะ บ้านคนรวยจริงๆเนี่ยจะต้องมีรูปปั้นหินอ่อนตัวเองจำลอง ซึ่งต้องสั่งจากอิตาลีเท่านั้นนะ และนี่ก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะคะหลายคนคงอยากจะเห็นว่าหน้าตาพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นยังไง เขาบอกกันว่า รูปปั้นหินแกะสลักนี้นะคะ คือรูปปั้นที่แกะได้เหมือนหน้าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่มากที่สุด เพราะว่าเป็นผลงานระดับปรมาจารย์ในการแกะหินอันนี้เลย นั่นก็คือเบอร์นินี่นั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากจะเห็นว่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่หน้าเป็นยังไงนะคะ ให้ดูจากรูปปั้นนี้คือเหมือนที่สุด นัทจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะทุกคนลองคิดดูว่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นคนขี้โกงเบอร์นินี่นะคะเป็นจิตรกรระดับปรมาจารย์ของอิตาลีเนาะซึ่งถูกเชิญมาที่พระราชวังแวร์ซายเพื่อมาแกะสลักให้กับพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ เขาก็แกะสลักแบบถวายชีวิตเลยอะเพราะกะว่าถ้าทำถูกใจพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่นะยังไงพระราชวังแวร์ซายก็ต้องเป็นของฉันทำออกมาสุดชีวิตรูปปั้นนี้คือเหมือนพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่มากๆปรากฏพระเจ้าหลุยส์บอกว่าคุณเบอร์นินี่เชิญกลับบ้านได้ค่ะเบอร์นินี่งง เพราะว่าพระเจ้าหลุยส์อ่ะเขาบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในพระราชวังแวร์ซายเนี่ยส่วนใหญ่ต้อง made in France มีความรักชาติ แล้วเขาก็เชิญจิตรกรนะคะทั่วฝรั่งเศสมาเลย แล้วก็บอกว่านี่ให้ดูแบบนี้แล้วก็ทำ เพราะสิ่งที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่คิดก็คือ ถ้าเราอยากจะมีอะไรแล้วเราทำไม่ได้นะคะ ก็เรียนรู้จากเขา เพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็ต้องขอจากเขาตลอดชีวิต เรื่องนี้เพื่อนๆคิดว่าไงคะว่าพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยเป็นคนฉลาดหรือว่าเป็นคนแบบฉลาดแกมโกงอะลองบอกกันเข้ามา ภาพที่เราเห็นนะคะนี่คือราชินีนะคะของหลุยส์ที่สิบห้าค่ะต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบโชคดีที่สุดในบรรดาแบบเมียกษัตริย์ฝรั่งเศสเลยชีวิตน่าอิจฉามากๆซึ่งตอนที่ชีเกิดมานะชีเป็นเจ้าหญิงจากโปแลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่แบบยากจนข้นแค้นมากๆตอนที่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้าเนี่ยตามหาเมียตั้งแต่ห้าขวบยันสี่สิบขวบบังเอิญไปเข้าตากษัตริย์หลุยส์ที่สิบห้าด้วยการส่งถ้วยมาหนึ่งใบแล้วก็วาดหน้าตัวเองเอาไว้ปรากฏหลุยส์ที่สิบห้าชอบมากแต่ถ้าสังเกตดีๆนะ เขาไม่ได้เป็นคนหน้าสวยเลยตอนแรกทุกคนในวังคือคัดค้านว่าแบบอุ๊ยท่านทำไมไปเอาคนนี้คือคนนี้ไม่สวยเลยนึกออกปะแต่งเข้าไปอยู่ในวังได้แค่ปีเดียวคนทั้งวังเปลี่ยนใจไปรักนางเพราะนางทำหน้าที่ของราชินีได้ดีที่สุดนั่นก็คือการมีลูกค่ะทุกคนลองเดานะแต่งงานมาสิบสองปีผลิตทายาทได้ทั้งหมดสิบคน และนี่คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้านะคะกษัตริย์ที่สบายที่สุดคือต้องบอกว่า ปู่ทวดเขาอะเนาะพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ที่เป็นคนสร้างพระราชวังแวร์ซายเนี่ย ได้อยู่ในวังจริงๆอะห้าปีแต่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้าเนี่ยได้อยู่ตั้งแต่ตัวเองห้าขวบขึ้นครองราชย์นะอยู่จนยาวเลยอะแล้ววันสุดท้ายที่สิ้นชีวิตนะคือวันที่ใช้เงินในท้องพระคลังอะเหลือศูนย์บาท แล้วก็กำลังจะเริ่มเข้าสู่ยุคปฏิวัติฝรั่งเศส แต่ตัวพระองค์อ่ะไม่โดน เพราะเป็นช่วงที่ประชาชนกำลังเริ่มเดือดร้อน แต่ยังไม่ได้ปฏิวัติ เขาใช้เงินจนหมดแล้วตายก่อน คนที่ไปซวยจริงๆอ่ะคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก เรากำลังจะถึงห้องไฮไลท์ของพระราชวังแวร์ซายนะคะ นั่นก็คือห้องกระจก ซึ่งจริงๆตรงนี้มันเป็นจุดที่นัทอ่ะตั้งใจแต่งลุคนี้มาเพื่อถ่ายรูปมากๆเลย แต่ว่า นึกแล้วก็ยังเสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไร ได้พาเพื่อนๆมาดูด้วยกันละ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมห้องนี้ถึงเป็นห้องกระจก ตาแตกทุกคนค่ะ คือความสวยงามอลังการนะคะ ทั้งหินอ่อน เชิงเทียน ประติมากรรม แชนเดเลียร์ต่างๆเนี่ย พีคสุดๆ แต่หนึ่งอย่างที่เป็นสุดยอดของห้องนี้ นั่นก็คือกระจกย้อนกลับไปประมาณ สามร้อย ปีที่แล้วนะคะ กระจกเป็นของหายากมาก และมีมูลค่ามากกว่าทองคำ ตอนนี้พระเจ้าหลุยส์สิบสี่เนี่ยสร้างห้องนี้ขึ้นมา เหตุผลเดียวเลยก็คืออยากอวดรวย เพราะว่าการที่ห้องโถงใหญ่ขนาดนี้แล้วประดับไปด้วยกระจกนะคะ นั่นคือการบ่งบอกถึงบารมีกษัตริย์ราชินีจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยจะต้องเคยมาเช็คอินที่นี่ อย่างไทยนะคะ ก็ยังต้องส่งคณะทูตมา นั่นก็คือท่านโกษาปานนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคณะทูตนะคะ จากยุคของพระนารายณ์ นี่คือห้องประวัติศาสตร์ค่ะ เพราะเนี่ยคือห้องนอนของกษัตริย์นะคะ ใช้นอนตั้งแต่พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ที่เป็นคนสร้าง พระเจ้าหลุยส์ที่สิบห้า จนพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหก ที่เกิดการปฏิวัติฝรั่งเศส ก็ต้องบอกว่าเกิดที่ห้องนี้เหมือนกันค่ะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะ ที่มีประชาชนนะคะ บุกเข้ามาถึงในห้องนอนนี้ เพราะปกติห้องนี้เนี่ยขุนนางข้าราชบริพารถ้าไม่ใช่ขั้นสูงจริงๆเนี่ยก็เข้าห้องนี้ไม่ได้ คือประชาชนไม่ไหวแล้วจริงๆ บุกฮือเข้ามานี้เพื่อมาจับตัวกษัตริย์ออกไปนะคะ ก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นจากตรงนี้เลยจริงๆ แอบขนลุกอยู่เหมือนกันนะ และอีกหนึ่งอย่างถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเตียงกษัตริย์เนี่ยจะสูงมาก เพราะต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีฮีเตอร์ แล้วอากาศเนี่ยที่ฝรั่งเศสมันหนาวมาก ผ้าม่านที่ปิดเตียงเนี้ยจะทำมาจากผ้ากำมะหยี่ แล้วสีทองๆที่เราเห็นเนี่ยคือได้ดิ้นเงินดิ้นทองในการปักนะคะ ต้องบอกว่ามีมูลค่าแบบสูงมากๆ แต่มีเรื่องน่ารักน่ารักเกิดขึ้นนิดนึงนะคะ คือเวลากษัตริย์นอนตรงเนี้ยห้องเนี้ยต้องบอกว่ากษัตริย์นอนได้คนเดียวห้ามเอาผู้หญิงขึ้น แต่ทีนี้เวลาเกิดอะไรขึ้นกษัตริย์อยากเรียกทำไง เขาจะมีเหมือนแบบคนใช้ส่วนพระองค์เลยที่จะเป็นหน้าที่ว่านอนข้างๆเตียงตรงเนี้ย เวลานอนเนี่ยกษัตริย์เขาจะมีด้ายแดงผูกนิ้วก้อยเอาไว้ พอกษัตริย์อยากได้เลยน่ะจะกระตุกนิ้วก้อยที่ผูกกับกษัตริย์กับคนใช้เนี่ยก็จะกระตุกคนใช้ก็จะรู้แล้วลุกขึ้นมา แต่มีกฎมนเทียนบานว่าผ้าม่านเนี้ยถ้ากษัตริย์องค์นี้ตายไป ผ้าม่านนี้จะต้องเป็นของข้าราชบริพารหรือว่าคนใช้ที่นอนข้างๆเตียงกษัตริย์องค์นั้นเท่านั้น ในภาพนี้มีกระเทยค่ะ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อน้ำเงินตรงกลางอวบๆเนี้ยคือแม่ของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ คนที่ใส่ชุดสีทองนะคะคือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ และผู้ชายที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยคือน้องชาย แม่ของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่เนี่ยแต่งงานตั้งแต่ยังสาว ตอนอายุสามสิบแปด อยู่ๆท้อง แล้วโผล่มาเป็นลูกชายก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ถัดมาอีกสองปี อ้าว พระเจ้าประทานให้อีกหนึ่งคน ทีนี้ความกังวลเกิดขึ้น กลัวลูกชายสองคนเนี่ยจะแย่งบัลลังก์กันเอง ก็เลยเลี้ยงลูกชายคนเล็กให้เป็นกระเทยไปเลย คือจับแต่งหญิงใส่เครื่องประดับวิบวับ ก็เลยจะมีฉายานะคะ ตู้ทองเคลื่อนที่ เพราะจะใส่เครื่องประดับนะคะ สิบนิ้ว ใส่สร้อยเรื่องให้เต็มที่ไปเลย และห้องที่นัทอยากจะมามากๆ นั่นคือห้องนอนของพระนางมารีอองโตเนตนะคะ ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่แบบเป็นไอดอลในเรื่องของความสวยงามความแฟชั่น และหลายคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าถ้าไม่มีขนมปังก็กินเค้กสิจ๊ะ แต่ต้องบอกว่ามีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าประโยคนี้เนี่ยไม่ได้ออกมาจากปากพระนางจริง ประชาชนเขาโมโหเนาะ มีการปลุกปั่นใดๆต่างๆ แต่เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้เนี่ยคือถึงความสวยงามของห้องนี้ก่อน ห้องนี้คือห้องนอนของพระราชินี ราชินีหลุยส์สิบสี่ก็เสียชีวิตที่นี่ ราชินีของหลุยส์สิบห้าก็เสียชีวิตที่นี่ แต่ราชินีของหลุยส์สิบหกหรือว่าพระมารีอองโตเนตนะคะ ไปเสียชีวิตอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพระนางเนี่ยเป็นผู้นำแฟชั่น เป็นคนนำเทรนด์เลยเนาะ กับการที่แบบหัวจะต้องยกสูง จะต้องมี prop เครื่องประดับ และเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่ามีพระพักตร์งดงามมากๆ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพระนางมารีอองโตเนต แล้วสังเกตว่าจะมีอยู่สามสีนะคะ สีชมพู สีเหลือง แล้วก็สีเขียวเนาะ สีชมพูนี้นะคะจะมาจากดอกกุหลาบค่ะ สีเหลืองจะมาจากเลมอน และสีเขียวจะมาจากแอปเปิลเขียว เป็นสามสีที่พระนางมารีอองโตเนตเนี่ยชอบมาก ทุกคนสังเกตพื้นนะ หลายคนจะงงว่าทำไมพระราชวังแวร์ซายเป็นพื้นไม้ปาเก้ นี่คือโซนเดียวนะคะ ที่ยังเป็นพื้น original อยู่ เพราะต้องบอกว่า ตอนที่เกิดคณะปฏิวัติเนี่ยนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยไม่เหลือเงินเลย ชาวบ้านเนี่ยรื้อทุกอย่างที่สามารถขายได้เนี่ยเอาออกไปขายทั้งหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งพื้นหินอ่อน นี่คือโซนเดียวที่ยังเหลืออยู่นะคะ เป็นแบบ original ขอบคุณพี่ยุ้ยมากเลยนะคะ วันนี้
ค่ะยินดีค่ะ
ฝากติดตามที่เพจอะไรคะ
ฝรั่งเศสเจ็ดบรรทัด by โซฟีค่ะ
ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับฝรั่งเศสก็ติดตามที่เพจนี้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่าใครอยากมาเที่ยวฝรั่งเศส และอยากได้ไกด์น่ารักน่ารักนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่วันนี้นัทพูดเหมือนนัทรู้เนี่ยจริงๆมาจากพี่ยุ้ยนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ออกมาจากพระราชวังแล้วนะคะ ก็ใส่วิกได้แล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ถือซะว่าได้มาเที่ยวด้วยกัน ได้มาฟังเกร็ดประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี้ยแค่เสี้ยวเดียวเองนะ เพราะจริงๆแล้วพระราชวังแวร์ซายเนี่ยใหญ่มาก ที่นัทพาทุกคนมาดูเนี่ย แค่แบบ จุดพีคๆซึ่งยังไม่ครบด้วยซ้ำ ถ้าใครมีโอกาสมาฝรั่งเศสนะคะ นัทแนะนำเลยว่าหนึ่งในสามที่ที่ต้องไปนะ หอไอเฟล พระราชวังแวร์ซายและมองแซงมิเชล และหอไอเฟลเนี่ยไม่พลาดแน่นอน รอติดตามกันเลยนะคะ แต่ต้องบอกวันนี้นัทจัดเต็มจริงๆนะ เพื่อคนดูถึงแม้อาจจะเกิดแบบเหตุการณ์นิดๆหน่อยๆก็ทำตามกฎของเขานะคะ ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ กับเมอร์ซี่ทั้งตัวเซรั่มวิซีและเซรั่มทาฝ้านะคะ ใครที่บอกอยากจะหน้าผ่องสว่างกระจ่างใสเนาะให้ใช้คู่นี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้สารประหลอดแบบสาวฝรั่งเศสสมัยก่อนให้อันตรายต่อชีวิตเลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าขวดใหญ่ซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้ ก็ลาไปก่อนนะคะ โอวัว โอ้ย พูดถึงวิก หลายคนสังเกตไหมว่าทั้งพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็รูปปั้นหลายๆอันเนี่ยในพระราชวังแวร์ซายเนี่ยใส่วิกกันหมดเลย มีที่มาที่ไปนะ แฟชั่นนี้เกิดจากความเจ็บป่วย เพราะพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะคะ ป่วยเป็นโรคไทฟอยด์ตอนอายุสิบขวบ แล้วการรักษาต่างๆปุ๊บทำให้พออายุยี่สิบเนี่ยผมร่วง แล้วเป็นกษัตริย์อะหัวล้านมันก็จะแบบไม่เท่ใช่ปะเขาก็เลยใส่วิก แล้วปรากฏว่าพอใส่วิกเนี่ย โหข้าราชบริพารก็อวยกันว่าแบบ อวยว่าอะไร
หล่อมากเลยเพคะอุ้ยทำไมหล่อขนาดนี้เพคะ
โอ้ เขามีคอลเลกชันวิกนะสามร้อยกว่าหัวที่ทำมาจากผมจริง เปลี่ยนวันละห้าทรง แล้วพอกษัตริย์เนี่ยใส่ทุกคนก็ต้องทำตาม เพื่อทั้งการเป็นการเอาใจเป็นเทรนด์แฟชั่นต่างๆเนาะก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมต่อกันมาอีกเป็นร้อยกว่าปี ซึ่งที่มาที่ไปเกิดจากการป่วยของ king อืมคนนี้แต่งเป็นเจ้าหญิงมาเลย ก็เข้าได้แบบไม่มีปัญหานะคะ อืม นี่สวยมาก